อากาศร้อนๆแบบนี้อยากกินอะไรเปรี้ยวๆ วันหยุดด้วยห้องน้ำพร้อมคนพร้อมเราทำได้ครับผม <laughs> นี่พี่นนท์จะขุดหลุมแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวจะเอารสดีใส่เข้าไปข้างในแบบนัวๆนะครับผมมาดูกัน นี่ใส่ไปแบบนี้เลย enjoy ครับผม นี่ครับทุกคนนัวๆชน อ่ะ อืม จะปิดปากทำไมอืมอืม หลังจากเมื่อวานพี่นนท์ทำมะม่วงนัวนัวไปแบบนี้แม็กเกอร์บ่นว่าอยากกินพี่นนท์ก็เลยจัดให้ครับผมแต่ว่าพี่นนท์จะใส่พริกเข้าไปด้านในด้วยนะครับผมน้องๆขอเข้ามาเยอะบอกแกล้งพี่แม็กหน่อยจัดไปครับผมนี่ใส่แบบนี้นัวนัวครับผมนี่ของพี่นนท์นี่ของแม็กเกอร์อ่ะแม็กเกอร์มา มะม่วงนัวนัว
นัวนัว
มาชิมพร้อมกันชน
แกล้งหรือเปล่าพี่
เอ้ไม่มีไม่มีแกล้งเนี่ยนัวนัวเหมือนเมื่อวานเลยที่พี่นนท์ทำอ่ะเอ้ากระปาก
เฮ้ย
อืม อืม โดนโดนแล้วมะม่วงเบานัวนัวของพี่นนท์กลับมาอีกแล้วครับผมวันนี้จะให้คนในครอบครัว enjoy ชิมสี่คนมาลุ้นกันว่าใครจะได้ชิมบ้างชิมแล้วห้ามมีอาการใครจะรอดหรือไม่รอดมาลุ้นกันครับผม
มะม่วงนัวนัว enjoy ครับผม อืม
ยังไงครับเนี่ย
โอ้ย enjoy ครับผม
หน้านิ่งๆแต่ถือแก้วนะครับ
มะม่วงนัวๆ enjoy ครับผม อืม
โอ้โหแค่นี้ชิวๆพี่นนท์กินคูณสิบอะครับผมมะม่วงนัวๆ enjoy ครับผม อือหือ ลองใส่ผงในซองมาม่าครับอร่อย มะม่วงนัวนัว enjoy ครับผม อืมอืมอร่อยมะม่วงเบานัวนัวกลับมาอีกแล้วคนขอเข้ามาเยอะมากบอกให้แกล้งแม่เกอร์หน่อยวิธีนี้แล้วกันนะครับผมแต่แม่เกอร์น่าจะรู้ว่าแกล้งนะครับแต่พี่นนท์จะบังคับให้กินโดนแน่นอนใส่น้ำปลาเข้าไปปิดท้ายด้วยรสดีครับผม นี่ครับต้องโดนครับผมแม่เกอร์กำลังไลฟ์สดเลยมาลุ้นกัน
ผมเห็นว่าบ้านพี่ไฟดับใช่ไหม
อ่าแม่เกอร์ ลองชิมอันนี้สูตรใหม่
เอ้ยแกล้งแกล้งวะเนี่ยแกล้งวะเนี่ย
สูตรใหม่ ไม่แกล้งไม่แกล้งเนี่ยเหมือนกันเลย
โอ้จับได้ไหม
ไม่อันเนี้ยอันเนี้ยเหมือนกันเลยลองดู
จับได้ไหม จับได้ไหม
ลองดูอ๋อไม่เชื่อลองดูอ่ะมากินพร้อมกันเลยหนึ่งสองสาม
โอ้โห
อืมอืม อืมเขาบอกเขาบอก
อืม อืม
แกล้งพี่แมนหน่อยได้ครับผมพี่แมนต้องเจอมะม่วงเบานัวๆสูตรใหม่มาดูกัน สูตรนี้คิดค้นใหม่เลยนะครับผมยังไม่เคยมีใครโดนนะครับพี่แมนโดนเป็นคนแรกนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่นนท์จะใส่อะไรบ้างนะครับขุดหลุมเรียบร้อยใส่พริกป่นเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ซอสพริกนะครับผมแล้วก็ตามด้วยรสดีปิดท้าย นี่แต่ไม่รู้ว่าพี่แมนจะกินหรือเปล่ามาลุ้นกัน
น้องคนนี้บอกว่าขอกลับไปข้าว
พี่แมน ผมมีมะม่วงเบานัวๆสูตรใหม่มาให้ลองกินลองดูว่ามันอร่อยเปล่า ลองดู สูตรใหม่เลยคิดใหม่เลยเป็นไง
โอ้โห
<laughs> มีน้องๆหลายคนขอเข้ากันมาเยอะนะครับผมมะม่วงนัวๆอีกหน่อยครับพี่พี่นนท์พากินจัดให้ครับผมอันดับแรกเราต้องขุดหลุมก่อนนะครับผมเราต้องเอามะม่วงเบาที่เม็ดมันยังไม่แข็งนะครับถ้าเกิดว่าเม็ดมันแข็งแล้วมันจะขุดหลุมแบบนี้ไม่ได้นะครับผมต้องเอาเม็ดที่มันอ่อนๆขาวๆนะครับผมขุดหลุมแบบนี้จากนั้นก็มาล้างน้ำให้สะอาดนะครับเอายางออกจากนั้นก็ใส่พริกเกลือลงไปได้เลยนะครับผมจะเป็นรสดีหรือว่าอะไรก็ได้นะครับผมสูตรของเราเลยนะครับตามใจชอบจัดไปนัวๆครับมะม่วงนัวๆ enjoy ครับผม อืม คำต่อไปต่อเลย อืออย่างเด็ดทำมะม่วงนัวๆหน่อยพี่มันหมดแล้วดิเดี๋ยวต้องเอาใหม่ นี่ครับผมอันนี้ไส้เคยเลยนะครับหยัดไปเต็มรัวพริกเกลือก็ได้นะครับมะม่วงนัวๆ enjoy ครับผม อือหือ อือหือ นัวครับ แอบกินม่วงเบาของคุณแม่นี่ โอ้โหกำลังดีเลยอย่างเงี้ย อืมมีมดแดงด้วย นี่ครับผมกินกับเคย เคยหรือกะปินั่นเองนะครับผมทางใต้เรียกว่าเคย โปะเข้าไปแบบนี้ มะม่วงเบากับเคยเห็นจอยครับผม อือหือ ไปครับ อือหือหลังจากห่างหายไปนานวันนี้มาแล้วครับผมมะม่วงเบานัวนัวอันดับแรกขุดหลุมแบบนี้ก่อนนะจากนั้นก็ใส่พริกเกลือนะครับผมแล้วแต่ชอบเลยนะน้ำปงน้ำปลาหวานได้หมดนะอร่อยจบในคำเดียว enjoy ครับผมมะม่วงเบานัวนัว enjoy ครับผม อือหือไปกันต่อ อือหือ สุดท้ายเน้นๆ อือหืออย่างเด็ด มาครับมะม่วงเบานัวๆอีกแล้ว ถึงหน้ามะม่วงเบาเนี่ยมันหยุดไม่ได้ครับผมอันดับแรกเนี่ยขุดหลุมก่อนนะครับผมมันจะอร่อยในคำเดียวนะขุดหลุมแบบนี้แต่รอบนี้เราจะเอามาแช่น้ำแข็งนะครับมันจะได้กรอบมากยิ่งขึ้นนะครับผมแบบโคตรกรอบเราแช่น้ำแข็งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับผมจากนั้นเอามาใส่พริกเกลือได้เลยนะครับผมตรงนี้เราจะใส่ตามความชอบได้เลยนะชอบอะไรก็ใส่อันนั้นนะรสดีพริกเกลือหรือว่าน้ำจิ้มมาม่าก็ได้นะเด็ดเหมือนกันนะครับผมน้ำปลาหวานได้หมดนะ enjoy ครับผมมะม่วงเบาเนื้อนัวจุกๆ enjoy ครับผม เฮ้ยทำแบบนั้นมันไม่อร่อยต้องทำแบบนี้นี่มันต้องทำแบบนี้เหมือนเดิมครับผมมะม่วงเบานัวนัวนะครับผมอันดับแรกเราต้องขุดหลุมก่อนแบบนี้นะครับผมเอาเม็ดออกนะแต่นี่มะม่วงเบาลูกใหญ่ไปหน่อยนะครับผมถ้าได้เล็กกว่านี้นะเข้าปากพอดีเนี่ยจะอร่อยกว่าครับผมนี่มันต้องแบบนี้
มะม่วงนัวๆอีกแล้ว enjoy ครับผม
เป็นไงบอกแล้วนัวอร่อยในคำเดียว enjoy ครับผม มะม่วงนัวนัวมาอีกแล้วครับผมวันนี้กินบนขนำน้อยพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรใส่ไปเรื่อยอร่อยก็พอพี่โดนจะขุดหลุมแบบนี้สักสี่ห้าลูกนะแล้วก็หั่นครึ่งเพราะว่าวันนี้จะเป็นน้ำจิ้มแบบเยิ้มเยิ้มฉ่ำฉ่ำน้ำจิ้มสูตรนี้ใส่อะไรบ้างน้ำตาลปี๊บกะปิเคยน้ำตาลนัวพริกป่นน้ำปลา จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะครับผมอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับผมใครชอบหวานมากเผ็ดมากก็ใส่ตามที่ชอบได้เลยนะแต่ว่าใส่ทั้งหกอย่างที่บอกไปนะครับผมเข้ากันแน่นอนนัวนัวคนเข้ากันดีแล้วก็จะได้น้ำจิ้มเยิ้มๆแบบนี้เลยครับผมโหน้ำลายไหลจากนั้นเราก็ตักน้ำจิ้มราดลงไปเลยครับผม เยิ้มๆ enjoy ครับมะม่วงนัวๆบนขนำน้อย enjoy ครับผม หยุดไม่ได้ แบบหั่นครึ่งบ้าง แซ่บได้ใจ เยิ้มๆ น้ำจิ้มอร่อยมาก แบบคุณหลุม สุดท้ายท้ายสุด enjoy ครับ เด็ด